บ่เหม็นปลาแดก
โอ้ย พ่อใหญ่ห่าผีปอบเอ้ย เหม็นปลาแดกว่าซั่น กูละงึด กราบสวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า มาแล้วจ้า มื้อนี้สาวกสินสิพามากินตำซั่ว ตำซั่วยั่วๆ เหมือนเดิม พ่อแม่พี่น้องผัวพากันกินขนมปังเป็นฝรั่งมื้อนี้ ข้อยบ่อยากนำหมู่ ข้อยเลยอยากกินตำซั่วเผ็ดๆ แซ่บๆ เลยตำกินผู้เดียว ถาดบักใหญ่ มาเด้อ คือสิกินหมดเนาะบัดนี้ คือเป็นเจ็บๆ คอว่ะ กินยังดีวะ อ๋อ เป็นคอ เจ็บคอคือจั่งสิเป็นอัน อิหยังวะ ทอนซิลอักเสบ กินแอลกอฮอล์ล้างอะนะ <laughs> อีนี่มาคลิปใดก็กินแต่เบียร์ แม่ข้อยด่าอยู่ ด่าไปก็ส่ำนั้นล่ะแม่เอ้ย ผู้ใดมักหยังก็เฮ็ดไป บ่เดือดร้อนไผ เดือดร้อนแต่ตับไตก็พอแฮงแล้ว <laughs> มาเด้อพุ่นน่ะ อ๋อ แซ่บๆ กินตะเกียบปานก๋วยเตี๋ยวมัน เนื้อส้มผักข่อย ซดน้ำเด้ พ่อใหญ่บ่มานั่งให้กำลังใจเลย ยอดวิวยังตกอยู่ คือบ่มานั่งหำแปดให้ FC เบิ่งแหน่วะ <laughs> เป็นไร ซดน้ำแซ่บแซ่บ เอานี่ พ่อใหญ่มาพอดี มาแม่พ่อใหญ่ กินนำข่อยบ่ กินบ่ มาแม่
บ่ เหม็นปลาแดก
โอ้ย พ่อใหญ่ห่าผีปอบเอ้ย เหม็นปลาแดกว่าซั่น กูละเงิด
เหม็น
อันนั้นเจ้าของอิ่มขนมปังแล้ว กูละเงิดเอ้ย แซ่บบ่ กินหยังคือแซ่บ